สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ เป็นเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแยกนะครับ คือเป็นสนาม เขาจะอาจจะเรียกว่า street soccer ก็ได้นะครับ เป็นสนามเล็กๆนะครับเตะได้ สองถึงสาม คนนะครับ ก็พื้นที่เนี่ยนะครับที่จะต้องใช้ก็คือ สิบคูณสิบห้า นะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ เอานี้ในการที่จะเป็นไซส์นี้นะครับด้วยเงินลงทุนนะครับ ก็ประมาณไม่เกิน สองแสน บาท ก็จะได้สนามนะครับ คือในช่วงที่เราไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะครับ แล้วก็ บางคนก็ ป้องกันตัวเองนะครับ แต่เราก็ยังต้องออกอยากออกกำลังกายอยากเตะฟุตบอลอยู่นะครับ คราวนี้ถ้าเรามีพื้นที่นะครับประมาณนี้ เราก็จะสามารถทำสนามฟุตบอล หญ้าเทียมนะครับทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมไว้ข้างๆบ้านนะครับ ด้วยงบประมาณประมาณ สองแสน บาท มาดูกันนะครับว่า วิธีการเล่นนะครับ วิธีการที่จะ เขาเรียกว่า ใช้งานนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นภาพกว้างๆอ่าคราวนี้เรามาเจาะที่ สนามนะครับ สนามเลยนะครับ สนามฟุตบอล หญ้าเทียมนะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับ ประกอบด้วย อ่า สูงนิดนึงนะครับ คราวนี้จะเห็นว่ามันจะมีกรอบนะครับ ไม่มีไม่มีเส้นออกนะครับ ไม่คือไม่มี ไม่มีเส้นออก เพราะว่าเวลาที่เราเตะเนี่ยนะครับ เราจะไม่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 ต้องใช้เส้นออกกระเด้งด้านข้างได้นะครับ หรือว่า ทำประตูได้นะครับ เกมก็หยุดอะไรประมาณนี้ หรือว่าเหนื่อยนะครับ เกมก็หยุดอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยจะมีไฟด้านข้างนะครับ จะมีไฟด้านข้างนะครับท่านเห็นนะครับ ก็เราก็ติดไฟด้านข้างเอาไว้เล่นคืนได้ไว้เล่นกับเพื่อนๆ หรือว่า ในมุมมองเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะเอาไว้ฝึกซ้อมนะครับว่าฝึกสอนนะครับ ลูกหลาน ที่ชอบเล่นฟุตบอล คราวนี้อย่างแบบนี้เนี่ยมันถามว่าฝึกซ้อมได้ไหม ถ้ามองในรูปแบบของของการเป็นโค้ชนะครับ ผมบอกได้เลยว่า แบบนี้ก็ฝึกซ้อมได้นะครับ แบบนี้ก็ฝึกซ้อมได้ สาเหตุทำไมถึงถึงฝึกซ้อมได้อ่า ท่าน คืออ่าที่ที่เราพี่ผมบอกว่าเราสามารถที่จะฝึกซ้อมได้เนี่ยนะครับ เอ่อ เราเหมือน ซ้อมในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ซ้อมในพื้นที่ที่จำกัด เพื่อที่จะให้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของซ้อมเบสิกนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการซ้อมการเอาตัวรอด การต่อบอลระยะสั้นๆนะครับ สองคนสามคนนะครับ หมายว่าเล่นอาจจะเล่นชิ่งกันไปนะครับ พวกนี้นะครับเป็น skill นะครับ เป็นทักษะดีกว่านะ เป็นทักษะที่ ถ้าเป็นถ้าเป็นใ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 นสายโค้ชเนี่ยนะครับพอดีผมเป็นโค้ชกีฬาแต่ไม่ใช่ฟุตบอลนะ ก็มันต้องแยกการซ้อมนะครับว่าเนี่ยนะครับถ้าเจอสถานการณ์ ในเล็กๆน้อยๆหมายว่าในที่แคบจะเอาตัวรอดกันยังไงนะครับต้องชิ่งกันยังไงต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันมีผลดีสำหรับเมื่อไหร่ที่ เปาไปเล่นสนามฟุตบอลใหญ่นะครับทักษะพวกนี้ก็เป็นทักษะที่ ที่จำเป็นนะครับอันนี้อันนี้ในมุมมองของโค้ชนะแต่ถ้ามุมมองของเรื่องของการสังสรรค์เราก็เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับก็ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเอ่อไม่มีไม่มีความเสี่ยงในการที่จะไปติดเชื้อด้านนอกอะไรนะวันนี้นะครับหรือ เอ่อในโอกาสต่อไปนะครับเราไม่อยากออกจากบ้านไปเตะสนามฟุตบอลใหญ่ๆนะครับคนไม่ครบ ก็ทำเตะข้างบ้านซะเลยนะครับ คราวนี้ด้วยเงินลงทุนประมาณ สองแสน บาทเนี่ยท่านก็จะได้ สนามแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องต้องบอกบอกก่อนนิดนึงนะครับสนามเนี่ย เฉพาะสนามนะครับไม่รวมชั้นพื้นฐานนะ เพราะว่าชั้นพื้นฐานถ้าท่านเป็นพื้นปูนอยู่แล้ว ก็ ก็ไม่หลุด สองแสน นะครับแต่ว่าถ้าไม่เป็นพื้นปูนนะครับต้องมาทำใหม่ต้องมาเทปูนใหม่หรือว่าปรับพื้นที่ใหม่ถมที่ไทยอันนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับอันนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวท่านจะบอกว่า สองแสน เนี่ยรวมระบบ ด้านล่างด้วยนะครับรวมปรับพื้นปรับอะไรด้วยมันมันไม่ได้นะครับอันนี้คือด้านบนที่ท่านเห็นทั้งหมดนะครับ ก็คือประกอบด้วยหญ้าเทียมนะครับ ที่ล้อมรอบนะครับตะข่ายบนไฟนะครับอันนี้ก็คือ ราคาประมาณ สองแสน บาทนะครับไม่เกินบวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็มาดูกันนะครับก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับเพื่อท่านจะมีพื้นที่นะครับ ที่ เขาเรียกว่าพื้นที่เหลือใช้นะครับอยากทำสนามกีฬามาสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับสอนลูกสอนหลานนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับด้วยงบประมาณลงทุนเนี่ย สองแสน บาทนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในทุกช่องทางที่ออกไปด้วยนะครับสวัสดีครับ